เอกกี้ซียูสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะ ทำการเสี่ยงธูปเนาะพี่น้องนะครับ เสี่ยงธูป จุดนะครับ
แอม
หยอดตู้บริจาค ยี่สิบบาท นะครับ ยี่สิบบาท แล้วจะนำพาทุกท่านนะครับ มาพบกับโชคไปด้วยกันพี่น้อง เอา ขออนุญาตปัก
ศูนย์แปด
หืม ศูนย์แปดเลยลูก หืม ขณะที่ผมนั่งอยู่ข้างๆมีเด็ก
ร้านบอกอื่น
มีเด็กพูดบอกว่าศูนย์แปดพี่น้องนะครับ
เตอมาจับอันนี้อ่านหน่อยเร็วเตอ
เด็กน้องน่ารัก
หวยลาวเร็วๆ
น้องพูดบอกว่าเอาเดี๋ยวผมขออนุญาตจุดก่อนพี่น้อง
หวยลาวออกวันที่
วันนี้ออกวันนี้
สิบ
ว่าไฟแช็กหมดแล้วเหรอ
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกสาธุจ้ากันแล้วสาธุก่อนเอาเอาเงินหยอดกันเงินหยอดกัน
สาธุก่อนสาธุก่อนให้อาโน่รวย
โอ้ไม่มีไฟ
อ่าเลือกให้อ่านหนึ่งเร็ว
ไม่มีไฟ
หวยลาวหวยลาวออกวันที่สิบ
ไม่มีไฟ เอฟ ซีไม่มีไฟเลย
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทำไงดี
ๆศูนย์แปด
ทำไงดี
อ่ะหยอดลงหยอดลง
โอ้ย ผมจะนำอันนี้ที่ผมบูชาแล้ว นะครับ อันนี้คือมันไม่มีไฟแช็กพี่น้อง
อ่ะเอาไหน จ้า
ผมจะนำอันนี้นะครับ
ออกออกไหมคะ ออก
ที่ผมบูชาจากจุดตรงนี้นะครับ กลับไปจุดนะครับที่บ้านนะครับ เพราะว่าผมบูชาไปแล้วนะครับ ตัวเลขจะขึ้น จะได้เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าตอนนี้อ่าที่นี่มันไม่มีไฟแช็กให้จุดนะครับ นะครับ ผมพยายามหาไฟแช็กแล้วไม่มี ผมก็ไม่มีไฟแช็กด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้อง นำสิ่งนี้ กลับไปบ้าน แล้วเดี๋ยวไปจุดในวันที่ ใกล้ๆวันหวยออกดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ไปจุดในวันที่ใกล้ๆหวยจะออกนะครับ วันที่สิบห้า หรือ เช้าสิบหก นะครับ ใกล้ๆวันก่อนแล้วเดี๋ยวเรานะครับ มาลุ้นด้วยกันดีกว่า นะครับทำไมผมต้องทำแบบนี้ก็อธิบายไปแล้วครับเมื่อกี้ นะไฟแช็กไม่มีพี่น้องนะครับ ปกติเขาก็จุดกันตรงนั้นแล้วก็ลุ้นกันตรงนั้นเลย แต่อีก ซี ยู ไม่มีไฟแช็กก็ขอเอากลับไปที่บ้านนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็ไปจุดลุ้นกันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ฮะตอนนี้ผมก็ นะครับเดินผ่าน นะครับศาลาหลังนี้อีกแล้วก็ตอนนี้จะเดินทางกลับแล้วพี่น้องนะครับ หลายๆคนเขาก็ออกไปรอผมข้างนอกแล้ว ผมก็ยัง วนเวียนอยู่ข้างในนี้อยู่พี่น้องนะ ก็ ขอมัดจำเอ้ย ขอติดหนี้ เอฟ ซี ไว้ก่อนนะครับ เรื่องการจุดธูป เพราะว่าผมไม่มีไฟแช็กเลยเมื่อกี้นี่นะครับ ข้างๆผมเขาก็ไม่มีนะฮะ ก็เลยต้องขออนุญาต ติดหนี้ เอฟ ซี โดยการไปจุดที่บ้านในวันที่ใกล้ๆนะครับ เลขสลากออก เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวส่วนคลิปนี้ก็ เอกกี้ซียูก็ขออนุญาตฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมก็ครั้งหนึ่งนะครับ มาเที่ยวที่นี่ อีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ วัดไพรพัฒนาพระพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กีซีด้วยครับ สวัสดีครับผม